สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ขายรถมือสองนะครับ ก็ วันนี้พามาชม คุรุสภานะครับ ตัวนี้ จอดนานนะครับ กดไม่ลงนะครับ เบื้องต้น แกนไม่เชื่อมนะครับ สีเป็นสีเดิมนะครับ ยังสวยนะ ยังสวยนะครับ ยังสวย แต่ด้านหลังก็จะมีซีดนะครับ เนื่องจากตากแดด แล้วก็ไม่มีคาบูนะครับ ไม่มีตัวขึ้นมา กดไม่ลงนะครับ โดยรวมยังสภาพดีนะครับ เนี่ยสียังเงาวับเลย ก็ยังครบนะครับ ใหม่นะครับ เหมือนเจ้าของเขา จริงไม่น่าเป็นอะไรมากนะครับ แกนไม่เชื่อมด้วยนะครับนี่ ยังสวยนะครับนี่โครงยังเงาอยู่นะครับ สีน้ำเงิน ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า KS หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เก่งนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ สนใจสอบถามเบอร์ได้เลยนะครับ หรือ ID Line นะครับ 0938948608 นะครับ คันนี้ ถือว่าสวยนะครับ ผมมองนะ เพราะว่านี่ฮะ มันก็ยังแบบเป็นสติกเกอร์เก่า น่าจะงานเก่านะผมว่า ไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับทำเครื่อง หรือไม่ก็วางเครื่องใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ